สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ในห้าง hep five นะครับ วันนี้จะพาไปกิน gudetama cafe กัน
น่ารัก น่ารัก คือตัวหนึ่งใน character ของ sanrio นั่นเอง
ชื่อไทยว่าไข่เมื่อย
ไข่ขี้เกียจไม่ใช่เหรอ
ใช่ อยู่ในห้าง hep five นะฮะ จะมี gudetama cafe อยู่ชั้น เจ็ด นะครับ มีชั้นใต้ดินกับชั้น เก้า นะครับ ก็จะเป็นโซนให้เล่น วี อาร์ อ้าว นี่ชั้น เจ็ด แล้วเหรอ
อ้าวเหรออ่ะอ้าวถึงแล้วเหรอ
อ่า ถึงแล้วเรียบร้อยครับ ถึงแบบงงๆครับ เนี่ยก็จะมีของหวานหลายอย่างเลย ทุกอันก็จะเป็นเมนูไข่ เนี่ยมันมีหลายอย่างเลยเห็นป่ะ อ๋อ มัน featuring กับโฮช็อกโกโฮช็อก
โอชาโกะ
เนี่ยมัน featuring กันอ่ะตอนนี้ เราสั่งอะไรกันดีล่ะ เดี๋ยวอันนี้หนึ่งอันใช่ไหมครับ พุดดิ้ง อันนี้อันหนึ่ง
ก็อะไรเดียอันนี้เหรอ
อันนี้อันหนึ่งพานาคอตต้าของโปรดจากจากกินนี้ เอาเป็นหน้าหน้าน่าจะน่ารักกว่า ไม่เป็นไรแต่ว่ามันข้างในมีมากกว่านี้
เออว่ามันจะมีน้ำ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปต่อแถวกัน
แล้วเนี้ย
อันนี้เป็นโอจักด้วยดูสิน่ารักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ที่นั่งรอเปล่าเนี่ย มีไข่ด้วยอ่ะกูเดทามังไข่ขาวไปไหนล่ะ ไข่ขาวอยู่นี่ มีแต่ไข่แดงอันนี้ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปกินกันแล้วนะครับ
อ้าวไม่มีใครมาต่อเหรอ
ใช่ เราเราไปร้านไหนร้านนั้นนี่เจ๊งทุกราย หนึ่งสองสามเขารับสมัครงานอยู่ด้วยนะที่นี่
เอาดีสมัครเลย
สมัครไหม
บอกแต่ว่าเรามีประสบการณ์ทำไปข้างนอกมาแล้ว
แมคโดนัลล์
เอาละ
โอเค ตอนนี้เราได้โต๊ะแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อกี้เราแอบเห็นโต๊ะข้างๆฮะเขาสั่งเครื่องดื่มเนี่ยหลอดไฟกูเดตามะ แล้วก็เอากลับบ้านไปได้ด้วยเออแล้วเหมือน
ขวดด้วย
จริงเหรอมีไฟด้วยเหรอ
เหมือนก้นมีไฟด้วยใช่
เอ๊ะดูดีอ่ะ
แล้วดูเมนูเยอะมากเลย น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่อิ่มนะก็จะกินอันนี้ แต่ตอนนี้มันยัดอะไรลงท้องไม่ไหวแล้วอ่ะ
Sorry sorry
กินขนมแล้วกัน
อันนี้กินขนมเลยจะสั่งพานาคอตต้าใช่ไหม แล้วก็พุดดิ้ง
เนาะ
เราไม่อยากกินอะไรแล้ว แต่เราอยากให้เพื่อนๆเห็นร้านนี้ เราก็เลยพยายามจะยัดลงไปอีกนะฮะ ตอนนี้อ้วนมากแล้วอยากจะบอก
ก็พูดไปตามตรงว่าจับเป็น
นะฮะ
super fan ของไข่เมื่อยนั่นเอง
ใช่แล้ว
เอาน้ำอะไรครับ
ไอเมาบลูฮาวาย
อะไรอะไร
บลูฮาวาย
เอาสตรอเบอรี่มา
สตรอเบอรี่เอามะม่วง
อ่าตามนั้นสามสีเลย
แต่จริงอยากได้ลาเต้นะ แต่เห็นเนี่ยไม่เอานี่กัน
อืม
はいえっとこれです。
はい、パナコッタ。
一つです。はいとพุดดิ้งです。
プディン、はい。
あとはドリンクはブルーハワイ一つ、
ハワイ、はい。
マンゴー一つ、ストロベリー一つ。
はい、以上です。
以上です。
はい、かしこまりました。
เย่ gudetama มาแล้ว อันนี้ตามสีเลย อันนี้ Blue Hawaii สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ mango
mango มะม่วงนะฮะ น่ารักอ่ะ gudetama
เออเอากลับบ้านได้ด้วย มันเป็นพลาสติกนั่นเองนะไม่ใช่แบบเป็นแก้ว
แล้วมีไฟ อันนี้เด็กก็ถือได้
ใช่
แล้วเขามีศิลปะมากเลย เขาขดหลอดเป็นรูปหัวใจ
เออรูปหัวใจ นี่
สงสัยลูกค้าหน้าตาดี ไม่ได้เลย
ส่งแบบ mini heart
ไม่ได้เลย เดี๋ยวขอชิมของตัวเองก่อนนะฮะ มะม่วง
ชิมด้วย
โอ้โห มันต้องเป็น
อ๋อชื่นใจอ่ะ
มันต้องเป็นมะม่วงโซดา โซดาโคตรเยอะเลย
ก็มันเขียนแล้วแหละว่ามันโซดา
เออ โซดา อันนั้นก็น่าจะเป็นสตรอเบอรี่โซดา
เป็นแฟนต้าป่ะ
อืม ไม่
เป็นสตรอเบอรี่ใส่โซดาหรือว่าเป็นโซดาใส่สตรอเบอรี่
เป็นโซดาใส่สตรอเบอรี่
โอเค
แล้วก็เออลืมบอกไป ก็เป็นตามสไตล์ของธีมคาเฟ่นะฮะ ก็คือเขาจะให้ที่รองแก้วมาด้วย แต่เขาจะไม่รองให้เลยนะ
ใช่
แล้วแต่เราว่าถ้าเกิดเราอยากเก็บกลับบ้านเนี่ย เราก็เอาเก็บได้เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่เอาเก็บกลับบ้านเราก็ไปรองแก้วได้
แต่ประสบการณ์ของเอ็มนี่ก็คือเอากลับบ้านก็ไม่ได้เก็บ <laughs> ก็ทำหายบ้าง
ใช่เพราะฉะนั้นเราลองเราลองแก้วไปเลย
พุดดิ้งมะม่วง
เย่พุดดิ้งมะม่วงครับ
แต่ข้างบนมันเป็นเนื้อเกาลัดบดค่ะ
ไหนมาชิมหน่อย
เป็นแบบเหมือนมองบลัง
มาชิมหน่อย มาชิมหน่อย
นี
ว้า
่ พุดดิ้ง
เฮ้ยอร่อยอ่ะ เนื้อมันละมุนมากเลยอ่ะแต่ชอบไอ้มูสมะม่วงข้างบนมันดีมากเลย
อืม ข้างบนข้างบน อืม
อืม
อร่อย
อร่อยมากเลย
อืม อืม
แล้วก็เรามีเรื่องจะสารภาพกับเธอ
ว่า
คือเรารอไม่ไหว แล้วเราก็กินไปแล้ว หน้ามันก็เลยพังไปแล้ว
เฮ้ยทำไมเธอกินเละเทะอย่างนี้เลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ เละไปหมดแล้วเนี่ย จริงๆมันจะเป็นน้องไข่อ่ะ
โดนรถชนมาไข่
มี
ดูไม่ได้เลยอ่ะ
กระจาย
คือมันเป็นคานอตต้าสองรส อันนี้คือรสมะม่วง นี่รสสตรอเบอรี่
เออแต่มันเป็นอะไรที่แบบจิ๋วแต่แจ๋วนะ มันอร่อยมากเลยอ่ะ
คือเนื้อพานาคอตต้าอยู่ข้างล่าง แล้วก็ให้ผลไม้มาด้วย
ใช่
เลิศ
มันไปเร็วมากเลย
เออ ทุกอย่างมันเร็วมากเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ
ใช่
คือต้องบอกร้านนี้ดีมาก ลองดูบรรยากาศรอบๆสิ อินมากเลย เป็น gudetama หมดเลยนะครับ
อืม
เป็นอะไรที่ฟินเวอร์ยังบอกไม่ถูกสำหรับสาวก
อืม
gudetama อันนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปเพื่อตัวเองนะ เพราะว่าผมชอบ gudetama มาก
อืม
ถึงหน้าตาจะไม่ให้แต่ใจมันรัก
อ๋อ
แย่เรียบร้อย โอ้โห ฟินมากเพื่อนๆ ได้แก้วกลับบ้านนี่ให้ถุงกลับมาด้วย
แล้วแก้วกลับบ้านแล้วก็ได้สติกเกอร์ด้วย
โอ้โห
เป็นที่ระลึกคนละหนึ่งอัน
ครับ ยังไงอย่าลืมแวะมา gudetama Cafe ของคนที่ชอบ gudetama ไข่เมื่อย
ก็น่ารักแล้วก็อร่อยด้วย
ห้ามพลาด
ใช
ใช่แล้วเนี่ยแพงกว่าขนมอีก
่
<laughs> เพราะเราได้ถ้วยกลับบ้าน
<laughs>
ได้แก้วกลับบ้าน
ใช่ นี่ก็เอากลับบ้านไปที่ระลึกด้วย
เปิดไฟปิดไฟได้ด้วย
ใช่แล้วเอ้ยไม่อยากจะเปิดเลย
ทำไมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวปิดไม่ได้
เออ อันนี้ก็ได้
<laughs> ว่าจะปิดตั้งนาน
นี่ เป็นไง
ว้า
เป็นไง ของเล่นเด็ก หลอกเด็กอย่างเรา
โดนหลอกอีกแล้ว
โดนหลอกกันสามคนนะครับ
เออ เออ ใช่ อย่าลืมกดซับด้วย เราหมดไปเยอะกับค่าขวดนะฮะ
ใช่แล้ว
เจอใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คือห้าง hep five เนี่ยของมันเยอะมาก วัยรุ่นก็เยอะด้วย วัยรุ่นอย่างเราเรานี่แหละครับ